แปลกเนาะ คนไหนรักมันทำไมมันไม่อยู่ด้วยวะ
มีแต่ฝีมือแมวเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเสื้อชมพูอย่างเงี้ยใช่เลยเนี่ย
มันรักผู้ชาย
ฉันจะหาแมวตัวใหม่มาเดี๋ยวรอฉัน ไอ้นี่เสร็จก่อนนะ
เลยบอกเลยมันจะงับ ให้หนีไปเลย
จะเอาแมวน่ารักน่ารักขี้อ้อนขี้อ้อนมาเลี้ยง
รอลูกรักเอกรัก
ท้องแล้วเหรอ
ท้องว่าไม่รู้ท้องใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มาก
จริงเหรอ อ่า ยังไม่ได้ทำหมันเหรอ ไอเฮงอะ
ยัง
แล้วมันไอ้นี่กันยัง
น่าไม่รู้อ่ะ ไม่รู้โดน แอบไปลักไก่ไปตอนไหนหรือเปล่า
มาค่ะ สี่ห้าส่วนผ้าป้ายส้มในตำนาน ตำนานจริงๆ เพราะว่าใครได้ลองแล้วก็ติดใจทุกคนพี่จ๋า ห้าลูกแน่ๆต่อหนึ่งรอบต่อหนึ่งคนนะคะ จัดทีละห้าทีละห้า Dockers ค่ะพี่ดูความต่างนะคะ ความใหม่ของผ้าทรงผ้าจะต่างกัน งานรอบที่แล้วรับผ้ามาสะอาดมากใช่ไหมคุณพี่เห็นไหมล่ะบอกแล้ว ปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะคะสำหรับงานรุ่นนี้
ส่วนมากลูกค้า
ประจำ
โอ้แบบเออเนี่ยพี่
โปรให้ยาวๆเลย สองพันห้า
ไม่งั้นหนูขายกันไม่ได้พี่ แล้วรุ่นเนี้ยมีของมาเยอะมากต่อหนึ่งหนึ่งตู้นะ
หนึ่งใช่เป็นร้อยอ่ะ
หนึ่งตู้มาหลักร้อย
ป้ายนี้เขาแบบพิเศษคือเนี่ย เอวยางยืด ใครรับรีวิวใครส่งให้ฟรีด้วยนะคะ มีปนเอวยางยืดนิดหน่อย
เนี่ย บางตัวเป็นกระเป๋าด้านข้างเงี้ย เป็นเหมือนคาโก้เนาะของผู้หญิง
ผ้าคอตตอนนะคะ ส่วนใหญ่ผ้าคอตตอนเนี่ย
รีวิวกันบ่อยนะคะ พี่รีวิวกันมายาวนานแล้ว
ง่ายๆรู้ของกันแล้วพี่ดูความสะอาดนะคะ
อืม
ดูความสะอาดดูเป้าลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สองพันห้าร้อย บาท สินค้าคุณภาพตามราคาแน่นอนค่ะ
แบรนด์ลีจ้า มีเยอะด้วย
เนี่ย เนี่ยเอวเงี้ย เนี่ยเอวยางยืดด้วยนิดหน่อยนะคะ
ใครอยากเหมาอ่ะ
แม่บ้านชอบ
เผื่อใครอยากเหมา มีเยอะ
มีราคาพิเศษให้นะพี่ เนี่ยดูดิผ้าดีมากเลยลูกค้า ดูเป้าไม่เปื่อยนะพี่ๆผ้าสะอาด ลูกค้าไม่ขาดทุนแน่นอนค่ะ รุ่นนี้ สี่สิบห้า โลนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวบวกลบนะคะ อิงจากน้ำหนักกระสอบเป็นหลักนะคุณพี่
โอ้ยตัวนี้สวยจังเลย เขียวแบบ
สีสวยเนาะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย เป็นเอวยางยืดแล้วก็มีเชือกผูกนะคะ
อืม หลายๆตัวมีป้ายห้อยป้าย โหนมานะคะ
อืม โหนไปเชียว
<laughs> ห้อยโหน รับรองว่าถูกใจ
เนี่ย ป้ายห้อย
กางเกงรุ่นนี้ขายง่ายนะ ขายได้ทั้งปีเลย
ขายดีเดี๋ยวเป็นสินค้าขายดีประจำโกดังเลย
อืม
ป้ายห้อยอีกแล้วจ้า ตอนนี้มีงานอะไรใหม่บ้างเหมาะกับฤดูร้อน กางเกงหรือเสื้อดีอ่ะคุณพี่ กางเกงก็มีกางเกงขาสั้นเข้ามานะคะ
ลีอีกแล้วค่ะ
เป็นไง โกรธกันอยู่เหรอ
เขาถึงเอาผู้หญิงใหม่มานี่ไงก็พัทะเลาะกันไง
อ๋อ
เขาเอามาประชด
อือหือ
แต่ไม่หึงหรอกเขาเขาไม่สวยผู้หญิงไม่สวย
มึงสวยกว่า
อืม โอ้ยน่ารักอีกแล้วค่ะ ใครชอบลูกนี้รับได้เลยนะคะ ได้ทุกตัวจ้า
ส่งฟรีด้วยนะคุณพี่สำหรับรีวิวนะคะ
ใครอยากซื้อลูกใหม่ไปเปิดเองสั่งได้เรื่อยๆ มีของในสต็อกเยอะมาก
ไม่อั้น ไม่อั้น
ไม่คุยกันแพ็ค
โกรธ เสื้อกีฬาขายไหมอะคุณพี่
เลิกแล้ว
เสื้อกีฬา เสื้อสาวอวบโพลีก็ดีนะ โพลีอะผ้าบางเยอะ สองพันสอง
โคลัมเบีย
เนี่ยป้ายส้มเขาแบบเนาะ
สวยทรงสวย
มีเอวยางยืดด้วยอ่ะ ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะคุณพี่จ๋า
ลีอีกแล้วลีไปกี่ตัวแล้วเนี่ย สีน่ารักมากเลยสีฟ้าแบบพาสเทล
ไม่ได้แยกนะ พาสเทล ป้ายห้อย ตัวนี้เชือกผูกน่ารักมากนะคะ แม่บ้านชอบใครขายตลาดเช้าได้เลยนะ แบบเขามาจ่ายตลาดแล้วเขาก็ซื้อติดไปอย่างเงี้ยขายถูกๆไปพี่
อืม งานมันดีอะแล้วต้นทุนมันตัวละสิบกว่าบาท
ใช่เนี่ยป้ายห้อยเอวยังยืด
ขาย ห้าสิบบาทกำลังดี
อืม ห้าเก้าสองตัวร้อยก็ได้เนาะ
ไม่ต้องคิดเยอะอะพี่เออแบบ ขายไปเลย มันกำไรอยู่แล้ว
เร็วๆอ่ะเว้ยกำไรเกินร้อย เกินเท่าตัวแล้วพี่
อืม ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวไม่ถึงยี่สิบนะพี่นะ ขายง่ายกำไรงามนะจ๊ะ เนี่ยสวยจังเลยตัวนี้
สวยเนาะ
อืม
สีคุมโทนขายง่ายๆเลยคุณพี่
ใครสะดวกรีดรีด ใครไม่สะดวกรีดไม่ต้องรีด
ถ้ารีดแล้วมันจะเห็นทรง
<laughs> เผื่อบางคนแบบพี่ไม่มีเวลา
ขายไปเลยจ้า
พี่ก็ เอาไปเทเลยก็ได้ นี่ค่ะ นมฉันเนาะ โยเกิร์ต เอาโยเกิร์ต เหมือนเดิม หมดแล้ว
อือหือ
เนี่ยค่ะ ป้ายห้อย ป้ายติด
ใหม่อยู่เลยเนาะ พี่เจนมาแป๊บนึงเนี่ย
ใครชอบจัดไปจ้ะ เนี่ยพี่ทรงสวยผ้าใหม่สีสด ลีค่ะ บอกเลยว่า สภาพแบบขายง่ายนะคะ สบายสบาย ไม่ต้องคิดเยอะ เท่าไหร่คะ ร้อย หนึ่งร้อยเดียว หนึ่งร้อยบาท พี่เอมีตังร้อยหนึ่งไหม พี่เอจ่ายให้ก่อนหน่อย <laughs> ตังอยู่ในกระเป๋า ใครรับลูกนี้นะคะ พิมพ์รับรีวิวส่งฟรีให้เลย ขาสั้นคาโก้ยังไม่มีของเลยจ้า
ไม่น่าเดินมาใกล้เลย
<laughs> ใครเดินมาใกล้ฉันเสียเงินหมดนะ ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะ
น่าจะจริง
<laughs> ลีค่ะ โอ้ยดูดิตัวนี้สีเหลืองน่ารักมากเลย เป็นเอวยืดนะคะ มันจะมีเอวยืดกับเอวกระดุมนะคะพี่ รวมมาให้นะคะ รุ่นนี้ เนี่ยสีแบบดีมากเลยนะ ผ้าสดสะอาดนะคะ เป็นแบบสินค้าที่ขายดีอันดับต้นๆเลย ของโกดังเรานะคะ ดูสิ ใครไม่เคยลองลองได้นะ ใครที่เคยขายประจำประจำอยู่นะคะ สั่งได้เรื่อยๆเลยนะ ไอแคนไปไหนวะ ห้องน้ำเหรอหรือว่าไปรับโทรศัพท์ไซส์กำลังดีนะคะ ไซส์แบบมาตรฐาน ไซส์บ้านเราพี่ ขายแม่บ้านกำลังดีเลย อื้อหือมันใหม่จริงๆนะ แบบผ้าพี่ดูความใหม่นะคะ แบบแทบไม่ช้ำเลยอะบางตัวก็มีกระเป๋าแบบเนี้ยค่ะ ดีเทลน่ารัก ใครแบบว่าที่เอาไปรีดเนาะแขวนราวอย่างเงี้ยพี่ ตัวละห้าเก้าส่งตัวร้อยทั้งร้านนะคะ ลูกหนึ่งได้ร้อยกว่าตัวนะคะร้อยสี่สิบตัวบวกลบเอา ได้เยอะนะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ยังป้ายห้อยอยู่เลย โอ้โห ใหม่มาก ใหม่ไม่ใหม่ป้ายห้อยเลยค่ะ มีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียบ้างแต่น้อย อุ้ยเกตเกตตัวนี้ แบรนด์เกตค่ะ บางคนเจอแบรนด์นะคะ พี่เอาไปคัดไปแยกทำราคาได้อีกนะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยรุ่นนี้นะคะ ป้ายห้อยหลายตัวเลย ตัวนี้เป็นเอวยางอีกแล้ว
ค่ะรับยัง
ยัง
พี่ๆคุ้มมากนะ ใครจะรับรีบพิมพ์รับมาเลย ส่งฟรีเลยนะคะ เนี่ยเสน่ห์ป้ายส้มพี่มีแบบเอวยาง
มีหลากหลาย
ไซส์ดีนะเออ
มีหลากหลาย
มันหลากหลายอ่ะ ไซส์ประมาณ สามสิบ ถึงประมาณ สามสิบแปด โดยประมาณบวกลบเอา ไซส์จะใหญ่กว่าป้ายอื่นนิดนึงเนาะ ไซส์อวบไซส์แม่บ้านเนี่ยพี่เห็นไหมผ้าคอตตอนสวยๆเลย สาวอวบอะชอบ เป็นกางเกงแม่บ้านอะเออแม่บ้านแบบชอบอะ
สีขาวก็ขาวเนี่ยเห็นไหม
เขาใส่อยู่บ้านใส่ไปตลงตลาดเงี้ยพี่
ใส่สวย
อืม
ใส่แล้วแบบสวยดูมีมีเสน่ห์ดูแพง
ปางปะวะ
<laughs> ไม่คือแบบผ้ามันดีไง
ดูรวมๆ
เออ แล้วทรงมันสวย
แล้วมีเสน่ห์ เนี่ยพี่แล้วผ้ามันดีนะ มันเป็นแบบผ้าคอตตอนใส่สบายๆอย่างเงี้ย
เนื้อผ้าดี
อืม มันค่อนข้างสะอาดเปื้อนเสียมันน้อยอ่ะ
บอกเลย
คุ้ม
ขายดี ขายง่ายเออ
สุดคุ้ม ลูกค้าสุดคุ้ม
อุ๊ยสวยจังเลยตัวนี้ฉันชอบจัง
อืมสวยเนาะ แคปหน้าจอมาเลยจ้าพี่จ๋า สองพันห้าร้อย บาทรีวิวส่งฟรีนะคะ การันตียอดขายเข้าสู่ปีที่สี่แล้วจ้า